สวัสดีค่ะพบกับรายการขย่มตรมกนวยรีพอร์ตพบกับดิฉันนางสาวสภพิชาดาอัคาราบดีศรีปฐุมมาและดิฉันนางสาวพรพิชชาโอลาอธิพรพานิสไปติดตามว่าข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะพบศพนักเรียนกระเท,ทยที่ป่าละเมะหลังโรงเรียนถูกฆ่าและไม่ข่มขืนคาข่มขืนไม่ลงน้องลิงใส่ปิกินีไปไล่วควายกับแม่เจอควายขวิดตายเกิดเหตุสลดปลาดุกซัมเม็กกันตายคาดจมน้าตาย เด็กนักเรียนกระเธยไปช่วยแม่ขุดปูเจองูกัดกัดงูต่อเข้าโรงพยาบาลทั้งคนและงูขอขอบคุณน้ำนมตรามะลิปีไม่ใหญ่ไม่ต้องกินขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึงขอขอบคุณโรงพยาบาลยันฮีที่ทำตั้งแต่หัวยันอีขอขอบคุณครีมตาซิตี้ใช้ง่ายใช้ดีไม่มีออยขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึง ขอขอบคุณค่ะคและท่านสามารถติดตามเราได้ที่ w w w k n u i k d o r t h y c o m สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ